มิ้มรัตนวดีนำทัพเพื่อนศิลปิน'อั๋น ณภัทร มอดภานุวัฒน์และแบงค์มณฑปปลุกพลังความฟิต มิ้มรัตนวดีวงทองนำทัพเพื่อนศิลปิน'อั๋น ณภัทร พัชรชวลิตพร้อมด้วยคู่จิ้นอย่างมอดภานุวัฒน์ โสประดิษฐ์และแบงค์มณฑปเหมตาลชวนแฟนๆปลุกพลังความฟิตที่สาย healthy ไม่ควรพลาด ในงานแถลงข่าวเปิดตัว The Ultimate Fitness Force 2025 TUFF 2025 มหกรรมกรุ๊ปฟิตเนสระดับโลก พร้อมแชร์เคล็ดลับดูแลสุขภาพและไลฟ์สไตล์การออกกำลังกาย ฉบับซุปตาแบบไม่มีกักซึ่ง TUFF 2025 ได้รวบรวมคลาสออกกำลังกายสุดมัน จาก Les Mills Asia Pacific ไว้กว่า 13 คลาส อาทิ BODYPUMP BODYSTEP BODYCOMBAT RPM BODYJAM LESMILLS Dance BODYBALANCE Les Mills Pilates และอีกมากมาย รวมถึง Red Hot Dance Ignition Class Signature สุดมันจาก Fitness First ที่ออกแบบมาให้ทุกคนได้ขยับร่างกายไปกับจังหวะเพลงสุดเร้าใจ มิ้มรัตนวดี เผยว่า ไลฟ์สไตล์ส่วนตัวเป็นคนชอบออกกำลังกายอยู่แล้ว พอเห็นว่าจะมีงาน TUFF 2025 ก็รู้สึกว่านี่คืออีกงานที่ไม่ควรพลาด เพราะเรียกได้ว่าเป็นอีกงานที่รวมพลังของคนรักสุขภาพจากทั่วเอเชียมาพบกับคลาสแดนแบบ BODYJAM และ Red Hot Dance Ignition เป็นคลาสเต้นที่มิมหลงรักเพราะได้ปลดปล่อยอารมณ์ไปกับจังหวะเพลง นอกจากนี้ยังมีคลาสที่น่าสนใจอีกมากมายสำหรับใครที่ชื่นชอบการออกกำลังกาย อยากจะชวนทุกคนให้ไปเจอกันวันงาน มาสนุกแบบสุขภาพดีไปด้วยกัน ด้านคู่จิ้นสุด มอดภานุวัฒน์และแบงค์มณฑปเหมตาล เล่าความรู้สึกว่าเราสองคนดีใจมากที่ได้ร่วมงาน เพราะนี่คืองานที่รวมคนที่มี passion เรื่องสุขภาพและฟิตเนสจากทั่วเอเชียไว้ด้วยกัน TUFF 2025 เป็นอีเวนท์ที่ทำให้ทุกคนได้สัมผัสกับการออกกำลังกายในแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน ส่วนตัวแบงค์เองเป็นสายออกกำลังกายที่เน้นการ weight หนักๆคลาส BODYPUMP เลยตอบโจทย์แบงค์มากๆ อยากจะชวนทุกคนมาใส่พลังไปด้วยกัน รับรองว่ามันสนุกแถมน่าจะได้เพื่อนใหม่ที่มีใจรักสุขภาพเหมือนกันอีกด้วย นอกจากนี้ อั๋น ณภัทร พัชรชวลิต เสริมว่า เชื่อว่าทุกคนจะหลงรักการออกกำลังกายมากยิ่งขึ้น ถ้าได้มางาน TUFF 2025 เพราะว่าเป็นงานที่รวมคลาสออกกำลังกายไว้แบบจัดเต็มในบรรยากาศแบบคอนเสิร์ต อยากให้ทุกคนมาระเบิดพลังไปด้วยกัน เตรียมรับแรงปะทะแบบมันสุดเหวี่ยงกันได้เลยครับ TUFF 2025 จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 7-8 มิถุนายน 2568 ณ True Icon Hall ชั้น 7 ICONSIAM โดยมี Fitness Thailand ร่วมกับ ICONSIAM และ Les Mills Asia Pacific ในการผนึกกำลังกันพาประเทศไทยก้าวสู่ศูนย์กลางฟิตเนสและสุขภาพแห่งเอเชียสำหรับบัตร TUFF 2025 จะเปิดจำหน่ายตั้งแต่วันที่ 24 มีนาคม 2568 เป็นต้นไป โดยสามารถเลือกบัตรเข้าร่วมคลาสได้ในราคา 900 บาทต่อคลาส และสามารถเลือกซื้อสิทธิพิเศษต่างๆ เพิ่มได้ไม่ว่าจะเป็น Fast Track Access เพื่อเข้าจองพื้นที่ใกล้ชิดเทรนเนอร์คนโปรดหน้าเวที Exclusive Meet Greet และของที่ระลึกที่มีจำหน่ายเฉพาะงานนี้เท่านั้น ผู้ที่สนใจสามารถซื้อบัตรเข้าร่วมงานได้ที่ Event Pop Application และพิเศษสุดสำหรับ Loyalty Fan ผู้ที่เข้าร่วม TUFF 2024 จะได้รับอีเมลโค้ดส่วนลดสำหรับซื้อบัตร TUFF 2025 ระหว่างวันที่ 17-23 มีนาคม 2568 ใครอยากสัมผัสฟิตเนสสไตล์ซุปตาร์ต้องไม่พลาด ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Fitness First Thailand